One more for the video camera. So you can do your waves or big thumbs up, whatever you feel like. Yay. นะฮะเพราะเดี๋ยวจะได้เจอแล้วขึ้นเลยแล้วกันนะฮะ อยากฟังเพลงเพราะๆไหม จากแบมหรือจากหยิ่น โอ้โห เต็มเสียงมาก หนักแน่นมากทุกคน ชอบมาก หมูยอพร้อมเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเตรียมกล้องให้พร้อมเช่นเดียวกันครับ แล้วไปพบกันเลยกับน้องหยิ่น
ร้องเลยฮะ ปะปะดิดิดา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 ปะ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 ดิดาดาดาปะปะ ช่วยกันครับผม ผมคือเธอออกจากนั้นที่หาคือตอนนี้ผมก็เหงาอยู่นี่นะแค่อยากเจอโอ้โอ้ย Baby ไม่ต้องกลัวผมไม่กล้าโอ้โอ้ย ดูปะดามาน้ำลงมาดาดิดาละโอ้โอ้ยเฮ้ยนั่นมันฉลามนี่นา
ขอบคุณเหล่าฉลามทั้งหลายนะฮะที่ช่วยกันในค่ำคืนนี้ ไม่ใช่ค่ำคืนอีกกลางวัน แต่มาทั้งทีเพลงเดียวก็ไม่พอใช่ไหมครับ เราต้องบอกไปก่อนว่าเพลงนี้เนี่ยไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อน คนเดียว อีกแล้วนะฮะ เดาได้ว่าเพลงอะไร หัวใจปลาดาวใช่ไหมฮะจริงๆไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ถนัดแต่หัวใจมักง่ายนะครับ หัวใจปลาดาวเนี่ยมันจะมีท่อนหนึ่งที่ผมร้องไม่ถึงช่วยผมร้องเลยนะ ไอ้ ผมร้องไม่ถึงช่วยนะผมโยนเลยนะ มาเลยฮะ ท่อนแรกร้องไงนะ
เธอเธอไม่เข้าใจเท่าไร
โอเคช่วยเต้นด้วยนะผมเต้นไม่ถูก เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูท่านะ
ปะดะปะดะปะ ปะดะปะดะปะปะดะปะดะ ปะดะปะดะปะ
ร้องให้ตรง
หวังว่าคงเข้าใจกันปะดามันมีหลายครั้งเหมือนกับเธอที่มันหลายใจเจ็บช้ำเท่าไรคงไม่ไป ก็ฉันเป็นคนหัวใจปลาดาว
เก่งมากเก่งมากเก่งมากครับ ตบตบมือให้ตัวเองห้าทีฮะ ขอบคุณมาก
สุดยอดสวัสดีหนึ่งครั้งครับหยิ่นอานันท์
พอแล้วพอแล้วมั้ง
ไม่พอไม่พอมาอีกมาอีก บอกเลยว่ารอวันนี้มานานที่จะได้ร่วมงานกับหยิ่น ได้ยินชื่อมาหลายปี
ครับผม
แล้วมาวันนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมหมูยอถึงเยอะขนาดนี้นะฮะ คือมองแรกๆน่ารัก มองสักพักตกหลุมรักเฉยเลย
เอาแล้ว
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ โอ้โห ปกติจะมาแพ็คคู่ใช่ป่ะ วันนี้มาเดี่ยว อ่าถึงวันนี้จะไม่มีวอแต่ว่ามีหมูยอทุกคนนะฮะ หยิ่นเป็นไงบ้างครับที่ได้มาร่วมงาน Experience Macao Unlimited วันนี้ครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเหมือนผู้ใหญ่เยอะดีครับ <laughs> ผู้ใหญ่เยอะดี
<laughs> โอ้ยวัยรุ่นทั้งนั้นบอกเลย
ใช่ไหมครับเป็นวัยรุ่นก็ตื่นเต้นครับที่แบบว่าได้มาเป็นตัวแทนแล้วก็มาในงานที่เป็นการเป็นงานอย่างเงี้ยใช่ใช่
ใช่ <laughs> นี่เหมือนเหมือนเหมือนเราจะเหมาลานนี้เลยนะ ล่าสุดที่เจอกับหยิ่นก็คือลานนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ไหมครับ
<laughs> จำกันได้ใช่ไหม เยี่ยมเลยอ่ะวันนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่จะว่าไปเหตุผลที่หยิ่นมาร่วมงานนี้เนี่ย จริงๆแล้วเขามีเรื่องราวกับมาเก๊าเช่นกันใช่ไหมฮะ
โอ้หมาดๆเลยครับใช่หมาดๆไม่ก็เพิ่งจะไปมาเก๊ามาฮะไปไปแฟนมีตที่นู่นมีมีใครได้ไปไหมครับไม่มีไปไปไปนะฮะไปใช่ก็ไปแฟนมีตติ้งที่นู่นไปเจอแฟนๆต่างประเทศนะครับ
หมาดๆเลยคืออะไรเล่าให้ทุกคนฟังหน่อยครับ อ๋อเหรอ
ใช่ก็ไปเที่ยวนี่ไงผมไปเที่ยวที่นี่เลย
ที่ไหนที่ไหน
ไหนอะ นี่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 ใช่นั่นเลยฮะ
มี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 รูปโชว์ขึ้นมาเลยนะเนี่ย
มีรูปด้วยอ่ะจริงๆจริงๆแล้วอันนี้เป็นเป็นสถานที่ที่น่าจะมีมาตั้งนานแล้วแหละ
เป็นภาพประกอบ อ่าฮะ
เหมือนผมเคยเห็นรูปถ่ายของอาม่า
นะฮะ
แต่ว่าไม่ไม่เคยไปเห็นเขาถ่ายตั้งแต่สมัยแบบโหเขาวัยรุ่นอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเห็นรูปของ
ใช่ใช่ใช่
อาม่าของหยิ่นเลย
ใช่ครับจน
เมื่อนานมาแล้ว
ใช่เมื่อนานมาแล้วจนมีโอกาสได้ไปดูก็แมสครับผม
โอ้เยี่ยมมาก So I just asked him how he felt uh, going to um, Macau. He just had this meet and greet event and it was so much fun. He went to Saint uh, the ruins of Saint Saint Paul. Uh-huh. He, he enjoyed it a lot. He actually saw a photo of his grandmother that went there. น่าจะกี่ปีที่แล้วครับ
โหสมัยรูปขาวดำนะครับน่าจะใช่ใช่ใช่
รูปขาวดำแล้วใช่ไหม The photo was black and white, <laughs> so you can guess how long ago that was, and he always wanted to go there, and yes, he did. ซึ่งอันนี้คือทริปทริปแรกเลยหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกครับผมที่ที่ไปเหยียบมาเก๊าเลยก็นั่นแหละฮะก็คนเยอะครับมีมีคนไปเที่ยวเยอะมากใช่
อ๋อเหรอ อ่าฮะเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
มันก็เลยได้รูปถ่ายที่เป็นมุมแบบ
แคบๆหน่อย
สไตล์ผู้ใหญ่ครับผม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 เน้น
<laughs> แบบเซลฟี่เซลฟี่
คน คนอื่นเอาเท่ไปหมดแล้วไงเราเราไม่อยากซ้ำกับคนอื่นเราก็ไปเวผู้ใหญ่ถ่ายรูป
<laughs> เออแล้วเป็นไงหล่อไหม จะถ่ายมุมไหนก็หล่อนะ
โอ้โหขอบคุณมากนะฮะ
<laughs> แน่นอนที่สุดนะ It was actually his first time there and you actually love it. ชอบมาก What else? อะไรนอกจากเอ่อ Ruin of Saint Paul ครับ ได้ไปทำอะไรอีกไหม
จริงก็
กินล่ะ
กินกินอาหารโปรตุเกส
Ah, he had Portuguese food there as well.
เพราะว่าเอาผมไม่รู้ไงทีมงานพาไป
อ่าฮะ
ใช่เราเห็นทีมงานก็คุยภาษาอังกฤษกันก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ใช่ผสมผสานน่าจะเรียล
อ่า
ก็ก็ถูกปากดีครับอร่อยนะ
เยี่ยมมาก
เป็นเป็นลมรู้สึกว่ามันมันมันวัตถุดิบจ๋า
อ่าฮะ
ใช่มันก็จะมีใช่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 
แบบว่าสดๆเลย ดีมากดีมากเพราะว่าจริงๆแล้วมาเก๊าอย่างที่เราทราบกันนะครับก็ได้รับอิทธิพลจากโปรตุเกสด้วยนะครับมันก็จะมีอาหารโปรตุเกสให้ได้ลองกัน
ดีครับ
แล้วก็หยิ่นก็ได้ไปลองด้วย
ผมก็ถามเขาว่ารู้จักโรนัลโดไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนะ <laughs> เออ
รู้จักไหม เอ่อเขานิ่งใส่ผมอะเพราะผมเพราะผมพูดภาษาไทยใส่เขา
<laughs> แหม ปะเจ้าโถ
โอ้
นะถ้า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 ถามไม่รู้แน่
อ๋อครับ
<laughs> รู้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับผม ทีนี้อยากให้หยิ่นเชิญชวนทุกคนเพราะว่าหลายๆคนมาวันนี้อยากที่จะมาเจอกับหยิ่น แล้วก็หยิ่นก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ไปไปที่มาเก๊ามาแล้ว ชอบมาเก๊าด้วย อยากให้เชิญชวนทุกคนได้ลองประสบการณ์ไปเที่ยวที่มาเก๊ามีดีลพิเศษมากมายเลย
ครับผม
เชิญเลยครับ
ก็นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยไปหรือว่าเคยไปมาเมื่อนานแล้วแล้วมีโอกาสนะครับก็อยากให้ได้ลองไปดูอีกครั้งหนึ่งครับก็เป็นสถานที่ที่ดีเหมือนกันจริงผมชอบตัวสถาปัตยกรรมเขามากเลยนะ
อ่าฮะ
ไอเขาเรียกว่าอะไรชิโนโปรตุกีสใช่ไหมครับใช่ใช่มันมันออกแนว
ใช่ใช่
Game of Thrones ดีอะ
โอ้โห
มันมันมันดูแบบเป็นเป็นเหมือนวังวังมีแหลมแหลมมีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าขลัง
อ่าฮะ ครับ
ก็นั่นแหละครับใครที่มีโอกาสก็ลองไปดูนะครับผมว่าที่นี่น่าจะมีโปรเด็ดๆไม่เห็นมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
นั่นแหละครับก็นี่มาเอาโอกาสจากที่นี่เลยนะครับเพื่อไปเที่ยวนะครับใครว่างๆก็ไปเที่ยวได้นะครับ
นี่อ่ะปรบมือให้หยิ่นด้วย
ลืมถามมันมีมีกล้องไลฟ์ใช่ไหม
มีครับมีเราก็มีแบบว่าใช่แล้ว
มีมีกล้องนู้นนะคนที่อยู่ทางบ้านนะครับก็มีโอกาสก็ไปเที่ยวด้วยนะครับ
ใช่ แต่อย่าเพิ่งไปเที่ยวอย่าอย่ากดออนไลน์มาที่นี่ก่อน
อ่ะครับผม
เนอะมาที่งานกันนะฮะสามวันเต็มวันที่ สอง วันที่ สาม แล้วก็ สี่ มิถุนายนเลยนะครับผมเชิญชวนกันเลยกับโปรโมชั่นพิเศษมากมายทั้งสายการบินทั้งโรงแรมนะฮะแล้วก็เนี่ยมีกิจกรรมในงานให้แบบเหมือนเราว้าไปอยู่ที่มาเก๊าให้ได้สัมผัสกันดูนะครับว่าสนุกขนาดไหนเป็นมีเป็น feel แบบหยิ่นต้องไปลองนะ เป็น feel แบบ วี อาร์ วี อาร์ เหมือนแบบเราว้าไปอยู่ที่มาเก๊าเหมือนเดินอยู่เลย
ไปถึงในนี้นะครับที่ตรงนี้
ใช่อยู่ที่งานตรงนี้เลย
อ่า
อ่าเดี๋ยวแวะไปดูได้ ทุกคนก็แวะไปดูได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งกิจกรรมไหนๆวันนี้ได้มาเจอกับหยิ่นหลายๆคนร่วมกิจกรรมกันไปแล้วใช่ไหมฮะ Here we are at Experience Macao Unlimited, ladies and gentlemen. The event is filled with, wow, lots of packages from tour agencies, hotels, airlines. Three full days starting today all the way to the fourth of June. มากันได้ครับ สาม วันเต็ม Experience Macao Unlimited นะฮะ ทั้งโซนนี้ แล้วก็ด้านหน้าเวทีด้วยเลยนะฮะอ๋อ love that.
นี่ หัวใจให้กับมาเก๊าเลยนะฮะ หยิ่นบอกแล้วว่าไปมาแล้วชอบมาก งั้นไม่อยากให้พลาดกันครับ ดีลดีๆ มากมาย สายการบินที่พัก กิจกรรมมากมายในงานด้วยนะครับ มากันได้ สาม วันนี้เลย Thank you very much, Miss Maria. คนแรกเลยดีกว่า สนุกไหมวันนี้
สนุกครับผมก็ได้มาเจอแฟนๆเราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วฮะนานฮะนานครับน่าจะนาน
หนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่ง
ไม่ถึงถึงเหรอหนึ่งเดือนแล้วเหรอ
ตอนนี้ผมว่าผมเชื่อเขามากกว่าเชื่อคุณนะ
ประมาณประมาณนี้ไม่คือผมหลับตาผมก็เห็นแต่พวกคุณไงผมผมก็เลยเออมันเพิ่งเจอกันเมื่อวานหรือเปล่านะหรืออะไรอย่างเงี้ยหมดความจำไม่ค่อยดีแล้ว
นี่นี่ <laughs> น่ารักมากอาหยิ่นเดินทางมาถึงช่วงท้ายของงานแล้ว
ครับผม
อยากให้ฝากผลงานสักเล็กน้อยเผื่อทุกคนจะติดตามกันนะครับ
ได้
เชิญเลย
โอเคก็งั้นอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับใครที่ว่างๆเนาะมีโอกาสไปเที่ยวหรืออะไรอะไรก็มาดูที่งานนี้ได้เนี่ยผมว่ามีโปรโมชั่นดีๆเพียบนะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากผลงานในอนาคตของ วาย ดับเบิลยู พี บี ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการเป็นงานเป็นอะไรต่างๆอีเวนต์ก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสก็เจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณที่มานะครับน่ารักมากขอบคุณที่ช่วยร้องนะฮะดูทรงแล้วน่าชอบหัวใจมักง่ายใช่ไหมครับไม่ได้ละโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณทางบ้านด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือดังๆกับหยิ่นอานันท์หมูยอว่าไง
เจอกันฮะทุกคนบ๊ายบายนะชั้นสอง สาม สี่ ห้าบ๊ายบายนะครับข้างหลังด้วยบ๊ายบายฮะบ๊ายบาย thank you.
ขอบคุณครับ เจอกัน